มานกเขาแล้ว นกเขาติดกับดักหนู คนใกล้เมทุกคนฮะนะ คนใกล้เมฮะนะมีแต่คนมาทั้งหมด อืม
ไอ้น่ะ ไหลกันแล้วได้
กินเบอร์ไม้เบอร์เตาะ เป็นเพลเป็น กระเหาะเป็นลิงบ้ากินเบอร์ไม้นะ
ไม่ได้ มาไหนพอ
ไม่ได้
ตำมักทั่วกับปิ้งเป็ดมามาทุกคนกินข้าวนำกัน แซ่บๆ
ชวนไหมล่ะมาเด้อกินข้าวค่อยเด้อน่ะ
ไม่ได้กินข้าวควายเด้อ
นางจะเจอ
แซ่บมาครับ กลับทักทายสบายดี สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบาวัน ก็มื้อนี้เข้าป่าคือเก้าทุกคนมาหายคือเก้า ออกมากับครอบครัวนะ ก็สิไปหาล่อยามเบิ่งกับดักก่อนกับดักหนูทุกคนเลย วางไว้ได้ สามสามมื้อแล้วบ่ได้ยามนะ มื้อนี้ก็ได้ออกมาอีก ส่วน น้องกอค่ำกับลำเพิ่นนะลงไปหดพักกับแม่เพิ่น วันสิไปหาล่อยามกับดักก่อน ไปเลิกกะ ติดตามรับชมไปน้ำเดียวทุกคน หลังนี้อยู่นี่หลังถือบ่ โบราณช้ำ โบราณทุกคนนะบอนเม่นเอามาควัดกิน บ่มีกระแตบ่มีอันกระไนมากินลำ หรือว่าไก่ป้า เอา เฮ้ย กระแลบหายทุกคน กับดักหาย ว้าดอมัดเสือข้างเนทุกคน เสือมัดติดกับเสากับ อันลำมันต้นนี่ กับดักหลังนี้นะ กับดักใกล้ได้หลังนี้นะ เฮ้ย ปอ โต ติดใกล้หลังนี้นะ ติดใกล้ทุกคน แต่ว่ากับดักหาย มันคือแกเอาได้วะหน้าคนใกล้นะนะ คนมันเต็มเลยนะ คนใกล้เมทุกคนนะ คนใกล้เมนะมีแต่คนมาทั้งหมด อืม คนใกล้เมใกล้เมติด ปอต้องมีแต่คนมันนะทุกคน เรือมีแนวดึงไปกินบ่เนาะ เสือแมวดึงไปกินบ่วะ จะได้เด้ เลยแต่คน กับดักก็หาย ไปทั้งเรือเด บ่ได้มายามลายมือลายวันแล้ว เสือแมวดึงไปบ่ เป็นไปได้บ่ โอ้ย ถือไก่ก็บ่ได้ทุกคน ไปทั้งเลือเดี๋ยวเลาะหาไปก่อนทุกคนเลย เลาะหาไปก่อน เสียดายเด้ มัดเชอะข้างในแล้วก็ยัง ไปได้ ไปทางใดวะ บ่เห็นทุกคนไหมเสียดายเด้ โอ้ย บ่เห็นช้ำ จักแล้วมันลากไปทั้งเลือเลย เอาป้าหรือเปล่าวะ เห็นแต่คนมัน เสียดายของนี่ เนี่ย ยามอีหลางต่อไป ไปทั้งเลือเด หลังนี้ถือหนู หนูขาว ถือหนูทุกคน มาหนูตัวหนึ่งย้ายไปเชื่อบนไม้เลย มันบอนนี้มันเชื่อหึงละ ย้ายไปเชื่อบนไม้กัน จักไปทั้งเลยดีไก่ตัวนั้นนะ เน่ นกเข่าทุกคนมานกเข่าอะไรตัวนี้เนี่ยหลังนี้ นะ ถ้ามันอยู่ก็แบบนี้ทุกคนเอ้ย คันมันอยู่ก็นะเมื่อวานก็ซื้อมัดติด ข้างในนะ แต่ว่าไก่เนี่ยบ่อยู่ นกเขาเนี่ยอยู่ ยันมันทับแบบบ่แม่นทับโหมันทับตีนทับนั้นนะยันไปได้นกอะไรไก่ นกเขาเรียบร้อย มันขนมันล่น แม้นมาคนนกเขานี่นะ ขนฉลานเนี่ย น่าจะแม้นนั่นแหละ ไก่เลยจักไปทั้งเลือกไก่นะ เสียดายเด้ มานกเขาแล้ว นกเขาติดกับดักหนู น่าจะถือลายมือตัววะ อืมตัว ลายมือเติบทุกคนเลย เป็นเยอะไหมเสื้ออีกคือเก้า เสื้อปะนิ่มที่ใกล้ลงมาซะ ถมไว้ได้ เสื้อแล้วก็ถมไว้ล้อแต่ล้อแต่เยอะมัน แข็งหรือกับดักรางนี้ โคตรแข็งเลยทับมือบุยวาวเลย บุยพารนาเลย โอเคทุกคน ห่างแล้วล่ะในพยายามมาอีกก่อน มานสองแต้ม ใกล้รุดขั้นใกล้บรุษใส่สามแล้วนี่สามแต้มเลย ไปไปต้อย ตัวเม่นเลยมาควัดนี่ ตัวเม่นเลยนี่ หมดเงาเลยมันเฮ็ดควัดมัน โอ้ตัว ทางมันออกมาพวก เม่นเฮาไหเลย เบิ่งมันกิน ตัวเก้าแต่ละเงาแต่ละเงาเหมือนเงาเหมือนเงามันเฮ็ดนะเงานี้ก็เบิด แล้วนี่ กินแต่เก้าพูนะเหมือนเงาเหมือนเงา พูนก็น่าลากเข้าไปเน้อพู ลึก นี่ กินใหม่ๆเมื่อคืนนี้เลยนี่นะ กินเมื่อคืนนี้เลยทุกคน ยังไม่ไหม้เลย ข่าวจั่ว ตัวเม่น มือแรกมาดักเบิ่งอีก ห้อยมันนะนะ โอ้โต เม่นอาละวาดอีกแล้ว มีแต่บอนเม่นควัดทั้งหมด ปอนี่ นี่ นี่เมื่อคืนนี้เลยนี่ก็ นี่ยังเป๊ะๆยังเป๊ะๆเลยมันเฮ็ด เข้าไปนางกินอยู่พุเนาะเอาเข้าไปนางกินอยู่เน้อพุ โอ้โต หมดเงา หมดเงาเลยนี่ ตัวเม่นอาละวาดอีกแล้ว โอ้ เสียงก่อคำลำพื้น
ไข่ดงมุ่น ไอ้น่า ไหลจนแล้วได้
เฮ็ดไปแล้วเฮ้ย ไอ้บ่ละเฮ้ย
เอา เอาเต้า
เต้าเทโล
กีบินแหละ
เฮาขี้ดินละ สบายดีดู สบายดีก่อน
สวัสดี
ปิ้นมาจบเจอ
สวัสดี
ห้ามได้ชา ห้าม
เอ
ป้าก้อนหนูนะ ไปดีก่อน
เอ รอนกไปเลยนะ
นกเขาแม่นนกเห่า นกเขา โหนละพักนะ
นกเยอะบนนี้นะ
เออนกเยอะมันถือกระแลบใกล้บ่ได้ใกล้นะกระแลบเฮเลยดึงกระแลบไปเลย
ดูชื่อแรกเลย
เฮทางกระแลบ จักเสือแมวดึงไปกินบ่หรือว่ามันทับบ่ตายแล้วมันดึงไปเบิ่งสิผู้นั่นแหละกระแลบนะ กระแลบผู้คูลาง อืม สวนพัก มายามเลิกก็คือเก้าคือเก้าพักนี่เพื่อบ่ใหญ่จักเถอะ
มาแต่งค่อยค้าง
หาไปละ หาไปแล้ว
บ้านน้ำเย็น น้ำเย็น เย็น
ลงไม่ลงงมปลานะ
ปลา ปลา น้ำปลาไม่เคยจับ
เอาข้าวติดเจ้าดังฮั่น
ไอเย็น อ่ะ
พอพยายามกระแลบไปก่อนเด้อเมื่อเถงเพื่อเลยล่าถือเมื่อจะเด้อหนูนะเด้อ
เออ
พอพยายามมีก้อนยังมาแล้ว
จำอยู่เด้อ
วูนอยู่โซนทั้งนั้น
มันไม่หอยไปแก้วหน้าน่าคิดแท้
กระแลบเท้านี่ผัดหลันบ่ทื้อ หลันลา มีแต่ขี้นก โอ้ย เหลือแต่คน เหลือแต่คนทุกคน มันน่ามีแต่คนมาทั้งหมด นี่ เออกระแต คนกระแตติดฉลานอยู่ เหนาทุกคนเนอะเสียดายเด้ มีแนวดึงไปกิน นกกดนกกดเอาไปกินผู้ เหนาอยู่เนอผู้ นกกดเอาไปกิน น่าจะถือตั้งแต่มือเข้ามาแล้วนี่นะ กกมาให้ทุกคน นกเป้าเฮาพึบๆเสียนะไม่กกใหญ่เนาะ นกเป้าหลายเด้ แต่เสียเซล หนังอปูอเป่าอยู่นกเป้าทุกคนเลย โอ้ โอ้ตัว แต่พี่สิพี่มันยิ่งเด้นางยิ่งแต่ขี้ดินพี่ เนาะ บักหลายๆหนึ่งกูมาให้บักใหญ่ซ้ำสิยิ่ง งาตางาเติง มาให้กำลังขู่ นกปลิวก็มีกระเล่นก็มี มาให้เม็ดน้อยๆจะมาให้ไปเรื่องน้อยๆคน มาให้น้อยๆนะแต่บ่แม่นมาให้ปัด ไม่ นะ ยังเขียวๆอยู่มันหล่นลงมาจังมันสุกซ้ำนี้ปะ มันสุกมันเป็นสีไปแล้ว ไม้น้อยๆ อยู่ข้างไห้นี่เหลียวเข้ามาแต่ไห้นกเฮาพึบๆเดี๋ยวสิ ออกไปโทษถามเบิ่งสาวค่ำมาสาวค่ำสิมาบ่ เออสาวค่ำเอา พี ซี พี มายิง บ่หวั่นจะบ่ได้ยิงมื้อนี้นะ โทรถามเบิ่งสาวค่ำก่อน ย่านแต่มีคนอื่นมายิงก่อนเลย จักสาวค่ำระว่างหรือบ่ นกเฮาหลายทุกคน ตอนนี้นะมันมันอิ่มแล้วเพราะว่ามันสวายแล้วเดี๋ยวนี้นะแต่มานั่งแต่เช้าเนี่ยโอ้บ่พึบแล้วเลยนะ เนาะเห็นแต่หนังปูเป่านกเป่านะ หนังกระปุกกระปูดอยู่ โอ้ทุกคนเลยนกเป่าเป็นลึกอะไรแต่เซล นกนะ กกให้อยู่นี่นะอยู่ แต่ฟังโห้ยนี่กกมันใหญ่นึง เหลียวเข้ามาแต่หายเลนมาเบิ้ง เห็นนกแต่เซลเลนมาเบิ้ง มาให้ สลานยมให้นะ มาให้สักกะคู เดี๋ยวออกก่อนเอาไปหาให้อยู่ให้กิน อย่างสีโทรถามเบิ้งสาวค่ำ จักสาวค่ำสีว่างมาหรือบ่มื้อนี้นะ เออสาวค่ำเอา พี ซี พี มายิงเพราะว่ากกมันสูง ขั้นอีแก๊ปต้องได้ขึ้นขึ้นต้นไม้ทุกคนเลยขึ้นไปยิง ขึ้นมาฮอดเทงแล้วทุกคนสองพระองค์เพิ่นก็กินส้มแล้วนะกินเบอร์ไม้เบอร์เตาะ เป็นเพลเป็น กระเหาะเป็นลิงบ้ากินเบอร์ไม้นะ เป็นเพลจ้ะ
เป็นมา
เป็นมา <laughs> มาไปเลยกินเบอร์ไม้ มาป้าป่ะ เสียดายทุกคนนะได้แต่สองแต้มนะยามกลับมาก็ ขั้นขั้นไม่นั้นนะได้ซี่โตผู้ได้มือนี้นะ ไก่ก็บ่ได้ชนกระแตก็เนา เนาหมดเอาบ่มีบอนเอาเลย
มันคือได้แต่มึงเอามือคุณไปจ้างเนาะ
เออกระแตพุ่นแล้วมันจังเนาซ้ำนั้นนะ กำลังจี้นกจี้หนูได้แต่หนูกับนกอันนี้
แม่ ดิ่งอ่าง
จี้เห็ดโค
ลุกได้
ไว้มันอันนั้นแล้วมันมีกลิ่นละ
หาก็เจอนกนะฮะ
แล้ว เสือไก่อยู่ที่นก เอาถมไว้เหลือเป็นเยอะมั้ง แล้ว
ไม่ได้นะ
ได้ เนื้อเป็ดมาแต่บ้านนี่ทุกคนเลย
น่า
เป็ด มากินมื้อนั้นแหละ ยังเหลืออยู่เลยใส่ตู้ไว้มันมีแนวอื่นกินแล้วกินแนวอื่น
กินป่ะ
ส่วนเป็ดก็ยังอยู่
ตีนแม่ก็ต้องเด้อแม่
เอามาปิ้งไว้
ฮะ
ปิ้งไว้กินอยู่
ตีนมันลงเด้อ
ตีนมามาแต่เชื่อมี่
อืมอีแม่จอนี่เลย
อืมอืมอืม อืม
อืม
อืมเฮ้ย
ไปกินต้ม ต้มอยู่จะบ้ากิน
มาใจเลยเด้อ เว้ยเว้ย ดีดีดี โอ้ค่ะโอ อีค่ะอี ดาดิว อีค่ะอี อีถ้าลงเร็วถ้าลงเร็ว
เดี๋ยวดื้อลูกนางอยู่
แม่
อืม
แม่ อันนั้นเลย
หนู กับนก
แม่
อืม
ให้ท่านไปจูหนูหนูกระโดดมา
อืมปีนกัน
ปีนเอา
อ่ะปีนกัน
คือคือว่าปีนละ
ชิเลอร์ทันได้ปีนนะเบิ่งเบิ่งยังออกมัน
เอาคือคือว่าปีนทางทางนอกนะ
จี้เอาอะไรนะยังทันได้ปีน เอากัน
มันอลิเป็ดนี่นะเนาะ นกเขาก็ยังมั่นเลยนกเขา สดสด อืมไม่เลยนะ อ๋อโต
ไม่ละ
อืม
ไปแล้ว ไปแล้ว
ไม่แล้ว
ฮัลโหลมาฮัลโหลมา
สองปิง
ไม่เลย มาแม่พอ
หืม
มาแม่
อืม
เอามา
ฮอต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 จับนี่ ไป
อ้าวหมูเจ้า ตังตังอุ้ย
อันนี้อย่าเยาะมันไหมลูก จังน้อยได้กิน
อย่ามาอย่ามาเบิ้งเบิ้งพอซอยนะเบิ้งพอซอยนะเบิ้ง
ไอ้บอเสือฮาแน่ให้เรากินแน่
เออ
ได้กินแห้ง
มาสวัสดีฮาแน่
เบิ้งอย่ามาใส่พอซอยนะเบิ้ง
ฮัลโหล
เออพอซอยไป
ฮัลโหล
หืม นี่
อืมยังได้มาโทรกันยัง
หอมป่ะ
อืม
หอม
หำเยอะปะ หำเยอะปะ
อืม
หำไปเยอะ
กินเป็ดยาเนาะ นกจงไปกินเนาะ
อืม
ยังตื่นอยู่มาโทรในเมื่อน้ำนะคะ
แม่
ถ้ากินกับข้าวลูก
แม่ จะ ที่ที่ที่
กินเข้าไป
อืม
ไปกินกับข้าวนะเอ้ยไปปะละ ไปลืมซื้อห้ามเฮ้อพ่อเท่าเกือบเป็ด มือน้อยไปเลยนะฮะ ไปเอาข้าวนะเอ้ยไป
ปอมาลุมคำเดียวเลยไปกินข้าวไปละไป
นะเอ้ยไข่ติบข้าวแล้วผู้
ทำมเข้า
ก็เลยกินละลามันบ่อิ่มได้กินละลาไป
อืม เอ้ยมองข้าวแล้ว
พอเบิ่งเบิ่งพอเฮ้อบ่ บ่ไหวเลยเนี่ยนี่เชอะ
นายเอ้ยมองข้าวแล้วผู้
ไป
ไปมองข้าวนะเอ้ยไป
ข้าวเด้อ
อืมเข้า
โดยแล้วว่ะ
อ่ะ คือคืออากาศเอาเซอร์
อืมนายเอ้ยจะกินกับข้าว ไม่ได้ นางจะเจอนะอ่ะเอ้ย
เรียบร้อยทุกคน
อืม
ตำมักถั่วกับปิ้งเป็ดมามาทุกคนกินข้าวนำกัน แซ่บๆ
ชวนไหมล่ะมาได้กินข้าวใครเด้อหน่อย
ไม่ได้กินข้าวควายเด้อ
นางจะเจอ
แซ่บมาหำ
อืม
กินข้าวไหมจ๊ะ
อืม
อืม
น่า เอาเข้าไหลเลย อืม
อยู่พี่เหลียวบ้าง
อืม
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 ตำบักทั่ว ตำบักทั่วหายยามนี้ยังได้กินอยู่นะ มาทั่วปิดมาทั่วปลายมัน
อืม
หากินยากแล้วมาทั่วหายกะ
อืม
มันเบิดฤดูป่านมันแล้ว
อืมตุ่มข้างหลังมัน
อืม
หอมบ่
จุด
มาแล้วมากินน้ำมันอิ่มมันแล้ว
เบิ่งดูนะทุกคนว่าบ่ดื้อนะนะเบิ่งดูนะ ความดื้อนะอ่าอ่า
ห้ามดื้อว่ะ อืม
อืม
เนี่ยจะได้เลิกเนี่ย
สุดยอดเลยแหละความดื้อนะ
ดื้อน้อยนึงก่อนนะ มาแม่ป้ามา
ดื่มมันจะซื้อเนี่ย
มีบ่มาสไลเดอร์บุญเมื่อกี้นี้นะ
ฮะ
อืมมี
อืม
บุญบุญมันใส่ได้เด้อบุญบุญบ่นอน
อืม
มาลองให้ลูก อืม
เนี่ยลงไหมครับ
มากินข้าวมา
พับไว้ไหม
พอว่ามา แค่ดินมันไหนก็ยาก อืมจำหัวเขา อืม
มากินข้าวจะอิ่มมาก
อืม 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 กินข้าวนั่นๆว่า
กินลูก อืมคุณรักคนมากผม
น้ำจะเจอกินข้าวเลยยัง
ลาเด้เอาช่วยมันนะเอาเอาข้าวฮะลูก อากินผ้า
แม่พอเดินซีมันบอก
แบกกระดูกกับปังเท้าและอิ่มอิ่มฮะแหละ อืมโต๊ะอ่ะ
อืม น้อยน้อย
บักลา กินจะเจอไหม
มันข้าวมาก
เออหนาวมันได้ เจอยังไงนั่นหนาวอ่ะ บอลหันดูเออหนาวนะ
hết đó. มันยืดค่ะ เออแมวเข้าไปลูก ชิม กินนะ